สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำพาคุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศอยู่ที่ เขาพลายดำนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เขาพลายดำนะครับอยู่ที่อำเภอสิชลเชื่อมต่ออำเภอขนอมนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็น ขึ้นมาเนินเขาสูงนะครับแล้วก็เข้าเขตของเขาพลายดำซึ่งก็จะมีอุทยานแห่งชาตินะครับก็จะมีสัตว์ป่าที่สงวนไว้ไม่ว่าจะเป็นกวางเก้งชะนีหมูป่าเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะสลับด้านให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามเหลือเกินอดที่จะคิดถึงคุณผู้ชมไม่ได้นะครับ ก็ขอเก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าให้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่เวิ้งว้างสวยสดงดงามนะครับเป็นน้ำทะเล
คุณผู้ชมครับดูนะครับ
นะครับ แล้วก็ ด้านขวามือของผมก็จะเป็นภูเขาสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากๆเลย ครับคุณผู้ชมครับนี่ทะเลทิวทัศน์สวยงามบนเนินเขาตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่ ตำบลทุ่งใสนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอสิชลเชื่อมต่ออำเภอขนอมนะครับ นี่ครับเป็นวิวทิวทัศน์ แล้วก็เป็นทะเลนะครับซึ่งสถานที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับจะขึ้นเนินเขาสูง นะครับคล้ายๆเขากาโหนะครับคุณผู้ชมครับนี่บรรยากาศที่สุดยอดมากๆเลยผมมายืนอยู่เนินเขานะครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน ถอยหลังไม่ได้ถ้าถอยหลังตกเหวเลย <laughs> นี่ครับเป็นทะเลนะครับเป็น ทะเลไม่ค่อยมีคลื่นแล้วก็หาดทรายที่สวยสดงดงามนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยมากทีเดียวนะครับนานๆจะได้มีโอกาส ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เขาพลายดำแห่งนี้นะครับ
จอดกันเต็มสองฝากฝั่งถนนนะครับ นี่ครับสำหรับจุดชมวิวแล้วครับคนรถจอดจุดชมวิวตรงนี้กำลังขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งครับเนินเขานี่ครับคุณผู้ชมครับขึ้นมาแล้วเนินเทวดาเนินเทวดานาแม่เท่านะครับ10 กิโล <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆนี่วิวทิวทัศน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ อยู่บนรถบางทีอาจจะถ่ายยากหน่อยนะครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ เอาละ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่ลงจากเนินเขานะครับด้านขวามือของผมก็จะเป็น ทะเลนะครับน้ำใส กำลังที่จะเลี้ยวนะครับกำลังจะเลี้ยวซ้าย นี่ครับกำลังจะ ลงนะครับในทางลาดชันซึ่งตรงนี้ก็เป็นโค้งที่หักศอก โค้งหักศอกนะครับก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลประทานพรให้การเดินทางของเรา ด้วยความปลอดภัยนะครับก็มีต้นมะพร้าวนะครับต้นสูงๆ มะพร้าวนี่ครับเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยคุณผู้ชมครับธรรมชาติล้วนๆล้วนแล้วแต่เป็นสองฝากฝั่งนะครับมีต้นไม้ต้นยางพาราต้นมะพร้าวนะครับมังคุด ต้นลูกสะท้อนมังคุดทุเรียนก็มีนะครับ นี่รถก็จะสวนทางมาเพราะว่า เส้นทางนี้เป็นยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวนะครับที่เมืองนครศรีธรรมราชก็อยู่ในยุทธศาสตร์นะครับนี่เขาพลายดำรีสอร์ทนะครับคุณผู้ชมครับผ่านเขาพลายดำรีสอร์ทนี่ครับ นี่ครับกำลังที่จะขึ้นเขาเนินอีกลูกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นขึ้นลงลงหลายลูกเลยครับเป็นเนินสูงเนินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่คุณผู้ชมครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเป็นภูเขาสูงมากทีเดียว โอ้โหภูเขาสูงนะครับสมแล้วที่ชื่อว่าเขาพลายดำนะครับ เขาพลายดำนี้ก็ในประวัติ เป็นช้างพลายดำ ที่เดินทางจากเขาพลายดำเพื่อที่จะไปหาน้ำดื่มน้ำกินที่ ตำบลเขาพังไกลในขณะที่เดินทางรอนแรมเหนื่อยเมื่อยล้าหลายกิโลฝูงช้างโขลงช้างหลายตัวเมื่อไปถึง เขาพังไกลแล้วก็ได้ ล้มตายไปหลายเชือกนะครับจึงได้ชื่อว่าเขาพังไกลก็หมายถึงว่าการเดินทางจากเขาพลายดำไปสู่เขาพังไกลต้องใช้เวลาเดินทางหลายสิบกิโลและก็เหนื่อยเมื่อยล้ากว่าจะได้กินน้ำ ในที่สุดก็ ช้างก็เสียชีวิตนะครับล้มตายไปหลายเชือกด้วยกันนะครับจึงได้ชื่อว่าเขาพังไกลเพราะว่าเดินทางมาไกลทำให้ช้างต้องเสียชีวิตไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับนี่ใครเห็นแล้วก็ถือว่าอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับนานๆจะได้มีโอกาสได้ถ่ายวิวทิวทัศน์อย่างนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ และก็ถ้าชมใน YouTube นะครับช่วยกด Subscribe และก็กดติดตาม กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับนี่ขึ้นเนินสูงอีกลูกหนึ่งแล้ว นะครับขึ้นเนินสูงอีกลูกหนึ่งแล้ว ตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้าสู่เขตอำเภอขนอมนะครับคุณผู้ชมครับก็เข้าประตู สู่เส้นทางอำเภอขนอมนะครับก็จะมีรถวิ่งเยอะแยะนะครับนี่อำเภอขนอมหาดเขาพลายดำนะครับป้ายก็เป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับหาดขนอมหมู่ทะเลใต้นะครับ สุดยอดมากๆครับนี่ครับศูนย์บริการท่องเที่ยวพลายดำนะครับ นี่ตอนนี้รถเยอะคนมากันเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ก็จะเห็นสองฝากฝั่งก็จะมีรถมา จอดเพื่อมาพักที่ รีสอร์ทไปกันต่อเราไปกันต่อนี่เส้นทางนี้เส้นทางลัดนะครับเส้นทางลัดที่
คุณผู้ชมครับ
ได้ตัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ย่นระยะการเดินทาง จากเขาไพรดำนะครับ ไปสู่ อำเภอขนอมนะครับก็อยู่ เรียบเลาะริมทะเลไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ตอนนี้ห้วยหินขาวนะครับนี่ครับรถสวนทางกันมาก็เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์การ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ข้ามเขาข้ามห้วยนะครับหลายลูกคลื่นขึ้นขึ้นลงลงก็ ตื่นเต้นดีนะครับตอนที่เฉิดหัวขึ้นรถสวนก็มองไม่เห็นตอนที่ลงโหหัวปักเลยนะครับ <laughs> แต่ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงโรงแรมรีสอร์ท ขนอม ซันไรส์รีสอร์ทนะครับอยู่ติดกับริมทะเลนะครับก็มีผู้คน มาท่องเที่ยวณสถานที่นี่กันเยอะแยะนะครับพาลูกพาหลานมาในบรรยากาศที่สุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสก็หาโอกาสมาเที่ยวนะครับมาเติมเต็มรสชาติของชีวิต นะครับหากำไรชีวิตที่จะมาพักผ่อนนะครับคุณผู้ชมครับ